ครับวันนี้เราก็จะมาสอนวิธีผูกเนคไทนะครับ ที่ถูกต้องนะครับ นี่ก็เนคไทผมเองนะครับ เนคไท นี่นะครับ ก็ อาจารย์สอนผูกเนคไทก็คืออาจารย์ฟอร์ดนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ก็ให้ เอา วางไว้ที่คอแล้วก็ เอาด้านไหนเนี่ย ด้านขวาอยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็ด้าน เนคไทก็อยู่ข้างบนนะครับ นี่ขั้นแรกนะครับต่อไปขั้นที่สอง ก็เอาสอด เอาด้านเนคไทสอดขึ้นมานะครับ สอดขึ้นมาอยู่ในลักษณะนี้นะครับ นี่นะเห็นหรือเปล่า นี่ สอดขึ้นมาแล้ว แล้วก็ถือปลายด้านบนไว้ แล้วก็พันข้างหลัง แล้วก็สอดอีกทีนึง แล้วก็ดึงลงนะครับ พอดึงลงแล้วมันก็จะได้เป็นสามเหลี่ยมแบบนี้แล้วโอเคเอาต่อไป พันอีกรอบนึง โอเคนะครับ เอาช้าๆหน่อยช้าๆหน่อย แล้วก็ ขั้นสุดท้ายก็คือเอา สอดมาตรงนี้นะครับเรียบร้อย แล้วก็จะได้เนคไทนะครับ ก็เนคไทอาจจะใหญ่หน่อยเพราะเป็นของ ผมนะครับ แต่ว่า เราก็นี่เห็นไหม สวยงาม เวลาถอดออกมาก็ใช้ได้อยู่ใช่ไหมไม่ต้องพันใหม่อันไหนไหนลองถอดมาดิ ถอดแบบไม่ต้องแกะนะ นี่ก็เก็บไว้ได้เลย ใช้ไปจนลูกจนหลานโตก็ยังอยู่แบบนี้นะครับ ถ้าไม่มีใครแกะ โอเคนะครับ